ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉัน นางสาวสิริจันทร์ คำบุตร ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโนนยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานสอนตามที่กคศกำหนด หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ สอง วิชาภาษาอังกฤษ สาม วิชาการป้องกันการทุจริต สี่ วิชาแนะแนว ห้า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ภาระงานตามที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอาหารกลางวัน โครงการส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์และภาษาไทย และอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการออกแบบแผนจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรม การศึกษาชั้นเรียน และวิธีการแบบเปิด ที แอล เอส โอ เอ เพื่อการพัฒนาการคิดขั้นสูงทางคณิตศาสตร์ ในรูปแบบกิจกรรม Active Learning
แก้ว นมมีอยู่ทั้งหมดเศษห้าส่วนแปด แก้วที่หนึ่งหนูก็เลยแบ่ง หนูก็เลยเปลี่ยนใหม่กลายเป็นเศษหกส่วนแปดค่ะ เพราะว่าขีดเส้นเพิ่มขึ้นมาจากที่แบ่งออกเป็นสี่ช่องกลายเป็นแปดช่องค่ะ เศษหกส่วน
อ๋อ ไหนไหนวัดอีกทีหนึ่งสิเท่ากันหรือยัง เท่ากันหรือยัง
หกสอง
โอเค ยังไงต่อ
มีการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา การประสานความช่วยเหลือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการอื่นๆ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ กับโรงเรียนอื่น ๆ ในพื้นที่นวัตกรรม ที แอล เอส โอ เอ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สภาพปัญหาของผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ ยังพบปัญหาอย่างมากในการคิดคำนวณให้ถูกต้องตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งผู้เรียนขาดทักษะพื้นฐานสำคัญในการคิดคำนวณและทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ให้ถูกต้องแม่นยำ ดังนั้นครูผู้สอนจึงจัดทำประเด็นท้าทายในวิธีการปรับประยุกต์ การพัฒนาทักษะการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ เรื่องการบวก ลบ คูณ หาร โดยใช้แบบฝึกคิดเลขเร็ว ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ใช้ในการพัฒนาความสามารถในการคิดคำนวณ มีลักษณะเร้าความสนใจของผู้เรียน ท้าทายความสามารถ เข้าใจง่าย สามารถฝึกได้ด้วยตนเอง โดยมีผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ร้อยละ หกสิบจุดสองหนึ่ง ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน มีผลการพัฒนาทักษะการคิดเลขเร็ว เรื่องการบวก ลบ คูณ หาร ที่ถูกต้อง พัฒนาการเพิ่มสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด และผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อแบบฝึกคิดเลขเร็ว และอยากนำไปพัฒนาตนเองต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการอย่างสูงยิ่ง